Music Insight 5 ลายโซโล่โดนใจจากมีนไททศมิตรมือ Guitar ยุคใหม่ที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นชั่วโมงนี้มีนไททศมิตรเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่เล่นดนตรีไปแล้วจากวันแรกที่เดบิวต์กับวงในเพลงพัทยาเลเวอร์จนมาสร้างชื่อที่เป็นตะลิโตนสิ่งที่เราได้เห็นคือลาย Guitar ที่น่าสนใจที่ได้ทั้งบู๊ดุดันการใช้เทคนิค effect delay การเล่น rhythm กับเสียง clean การเล่น support วงเรียกได้ว่าเป็นคนที่เล่นได้ครบเครื่อง perform บนเวทียอดเยี่ยมเป็นกำลังสำคัญใน part Guitar ของไททศมิตรเพลงของไททศมิตรมีถึง2อัลบั้มมีเพลงพิเศษและตัวมีนเองก็ได้ไปร่วมงานกับหลายศิลปินเราเลยขอนำเสนอส่วนหนึ่งที่มั่นใจว่าเป็นทีเด็ดลายโซโล่สุดเผ็ดมันคัดมาเน้นๆ5เพลงจะเห็นด้วยหรือไม่เราไม่รู้แต่ที่มั่นใจได้5เพลงนี้แจ๋วแน่นอนมาดูว่ามีเพลงอะไรบ้างผีพนันเพลงการันตีรางวัล The Guitar Man of the Year ของ The Guitar Mag Awards สิ่งที่ทำให้มีนได้รางวัลนี้น่าจะมาจากการเล่น Guitar ที่หลากหลายถึงเครื่องทั้งลาย Guitar อะคูสติกการ improvise ลาย Guitar อย่างเท่สำเนียงรุ่นใหญ่ในช่วง outro เป็นเพลงที่โชว์ความเก๋าและความสดได้อย่างลงตัวสมมงกับรางวัลที่ได้ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นมือ Guitar แนวหน้าของวงการเป็นที่ยอมรับของคนหลายวัยด้วยนักเลงเก่าเป็นเพลงที่โชว์ความเป็นร็อก riff downstroke กับ sound Guitar หนักหน่วงลาย Guitar เล่นผสมสายเปิดลูกโซโล่ตอนกลางที่เมโลดี้ถึงใจชาว heavy มีเทคนิคทั้งการโยกการเล่นสายเปิดรวมถึงเทคนิคการดีดกวาดที่ดีไซน์มาได้อย่างมีเอกลักษณ์ เป็นอีกเพลงที่มีนโชว์ลวดลาย Guitar ได้ยอดเยี่ยมยิ่งนักยุติธรรมสำหรับโซโล่ในเพลงนี้ที่แตกต่างออกไปก็คือการเลือกใช้สเกลในโทนที่เป็น harmonic minor การดันสายพร้อมทั้งลาย tapping สุดอลังการลูกคันโยกสำเนียงเฟี้ยวฟ้าวบนจังหวะกระตุกกระตุกเร้าใจทั้งเทคนิคทั้งเมโลดี้ เป็นลูกโซโล่สไตล์ร็อกอีกเพลงโดยฝีมือของมีนไททศมิตรแดงกับเขียวคงไม่ต้องอธิบายให้มากความสำหรับเพลงนี้นอกจากเป็นเพลงแจ้งเกิดให้กับวงไททศมิตรอย่างเป็นทางการแล้วการเล่น Guitar ในเพลงนี้ก็ทำให้คนสนใจมีนมากขึ้นโดยเฉพาะการปรับ delay ที่ถือว่าเป็นอาวุธลับการผสม delay ในเพลงการดีไซน์ลาย Guitar ให้เกรี้ยวกราดลงตัวกับดนตรีโดยรวม เป็นเหตุผลให้เพลงนี้ติดปีกและมีนก็ถูกพูดถึงฝีมือในวงกว้างจากเพลงนี้นั่นเอง บังขายถั่วเพลงนี้มีความน่าสนใจตั้งแต่ภาพรวมตัวเพลงที่มีความเป็นลาตินและ relate กับความเป็นเพื่อชีวิตดังนั้นทำให้ลาย Guitar ที่มีเล่นมี groove และดีไซน์การใช้โน้ตได้อย่างน่าสนใจจังหวะหยุดยกสั้นยาวการอุดสายดันสายผสมเทคนิคอย่าง hybrid picking เป็นอีกเพลงที่แสดงให้ถึงความเก่งรอบด้านในการเล่น Guitar ของเขาคนนี้หากเพลงอาจจะบอกถึงฝีมือ Guitar ของมีนไททศมิตรได้ไม่หมดเพราะเรายังเชื่อว่ามือ Guitar คนนี้ยังจะมีทีเด็ดอีกมากขึ้นในอนาคตติดตามผลงานของเขาและวงไททศมิตรให้ดีๆ